มาโอเคเรามาต่อกันเลยกับ ninja บ้านสวนของเรา ในเกมภาคที่สองรีเมคถุยหยอกหยอกหยอกภาคสี่นี่แหละภาคสี่นี่แหละแต่ว่า วนมาเล่นเป็นนี่ครับ ทีมงาน เรียว hayabusa ของเรา ไม่เป็นแล้วไอ yakumo อะไร ฮึบ ประเด็นไม่รู้ด้วยว่า จะได้กลับไปอันนู้นเมื่อไหร่ ไป อารมณ์คล้ายๆนี่เหมือนกันเนาะ Devil May Cry สี่อ่ะเนื้อเรื่องอารมณ์เดียวกันเลยคนหนึ่งคนหนึ่งสร้างอีกคนหนึ่งทำลายอะไรแนวๆนั้นนะ ยุบ ใน Devil May Cry สี่ก็ตอนแรกเป็นเนโรไงเนโร เนเนโรกระทืบทิ้งไว้แต่ไม่ฆ่า แล้วก็เป็นดันเต้มาเก็บงานแล้วก็ได้อาวุธใหม่ อันนี้เป็นแบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยว yakumo เปิดทางไว้ก่อนแล้วก็ มาเป็น นี่ครับ เรียว hayabusa ย้อนอดีตมาก็เลยเอ๊ะ มันจะไปจบยังไงครับเนี่ย อุ๊ย โดนอะไรเมื่อกี้ ตายสักไอ้โอ้มีชิงกลับด้วย ฝันโคตรนาน ยังไงก็ต้องมีคนตายวะ ฝันโคตรนาน ขอดูดเลือดหน่อย ได้ ไอ้เครื่องประดับนี้นี่มันโคตรโหดจริงๆ finish him แล้วได้เลือดเนี่ย finish him ฮึบลบสวย โอ้ยแฮร์รี่ เลือดไม่มีล้อเลือดไม่มีล้อบอกเลย มา สำคัญอย่างเดียวคืออืม เย้ สวยมาก โอ้โหนึกว่าหมดแล้ว
The next shrine is located deep within the Pleasure District.
อื ม
Follow this path straight ahead.
สำคัญ อย่างเดียวคือใช้ไอ้ที่เป็นท่าท่านี้ไม่เป็นเนี่ยแหละไอ้หนึ่งสองสามสี่เนี่ย แล้วลืมแล้วด้วยตอน ภาคสองเราใช้อะไรได้บ้างจำได้ว่าใช้ไฟมีไฟมีอะไร ใช้คาถาเนี่ย มา อืม ฮึบ ไฟ ชอบ ชอบลิฟต์เกมนี้เหลือเกิน เดินยังไม่เจอไม่อะไรเลย ไม่ทันไม่ต้องเหยียบแบบสมงสวิตช์ใช่ป่ะเกมอื่นต้องมีเหยียบสวิตช์ตรงกลางก่อนอันนี้ไม่เหยียบอะไรเลยนึกจะขึ้นก็ขึ้น ซ้ำศพเก่งมากซ้ำศพเราอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห ตีแรงไหมปะเราอะเมื่อกี้เราเลือดเต็มหลอดอยู่ไม่ใช่เหรอ หืม หลบโอ้โหตีโคตรแรง หลบเป็นข้อ เรียบร้อย ไป เอาเดี๋ยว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 โว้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 ตากล้องตากล้องเดี๋ยวตากล้อง โอ้ตากล้องไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย ขอดูดเลือดก่อน ตีแรงจังวะ ฝ่ายหนึ่งฝั่งนู้นนะ เกือบครึ่งหลอดอุ้ยไม่มียาให้ด้วย โอ้ เว้ยนี่มันไอ้นี่นี่หว่า แผนที่แรกที่เรามานี่ว่านี่ยังมีไอ้นี่เหมือนเดิมไหมครับ ซุบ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  ยังมีฝึกวิชาอยู่ไหมโอ้โหชักเลย ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรนะ พอดี skill มีให้เรียนเยอะไงต้องไอ้นี่สักหน่อย ฝึกวิชากันสักเล็กน้อย มา มา ซุป น่าจะสามเฟสเหมือนเดิมมั้ง โอ้ยเราตีลังกาสองเกลียวครึ่งเลยว่าโดดธรรมดาอุ้ยเดี๋ยวไม่พูดอะไรบ้างเลย อุ้ย ขอเอาจริงแล้วมา มันจะชักเกินไปแล้วไอ้พวกเวน หลบแฮร์รี่โอ้ยโอ้ย มา หลบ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  สวยมาก หลบโอ้ยนึกว่าจะหลบได้ทุกอย่าง สู้ เน้นใช้ก้าวพริบตาจริง โอ้ยโอ้ย สีแล้วไปสีแล้วไปอุ้ย เดี๋ยวไปนึงไม่ทัน เดี๋ยวไอ้ โอ้โห โดดกลางอากาศก็ไม่รอด เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวเก็บไว้เฟสสองก็ได้วะ Berserk เนี่ย ยังเลือดยังพอมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่แล้วไปไม่จุ๊บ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 โดนพิษไหมไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ย เออหรือว่าฝันไม่เข้า ท่าทางเหมือนมันไม่โดนอะไรเลย สามสี่ ม่วงหมดแล้วตัว มา รถซัก ไปหนึ่ง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองเติมขอเติมเลือดทีหนึ่ง สาม เดี๋ยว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 โอ้โหไม่เอ้ยไปล็อกเป้าใครครับพี่ จะรั่ว เมื่อกี้สวยแล้วนะ ถ้าจบตัวนี้ได้นี่สวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนเล็งเราโอ้ย ฮึบสวยอืม เดี๋ยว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  โอ้ยจะที่เราเก็บเลือดมายังอะมองไม่ทัน เรียบร้อย เออขอขอขอเก็บเลือดก่อนขอเก็บเลือดก่อนเดี๋ยว เอาเลือดมามาให้หน่อย ได้ละได้เลือดแล้วได้เลือดแล้ว พอใจแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ไม่เท่าไหร่กันหรอกเราอะ ไอ้นี่มีตายซะด้วย มา เรามี ติดรอบสามยังนะ มาแล้วรออะไรล่ะครับ หนึ่ง สอง สามไปหมด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรอ่ะโอ้โหผ่ากลางหัว ไม่ทัน จะรู้ว่า อุ๊ยหมดหมด อุ้ย skill บัตรโจมตีหมด อุ๊ย อืม ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้ เพื่อเอาโอ้โหอุตส่าห์จะจบท่าสวย ดีมาก ไม่รู้จะนานหรือเปล่าด้วย part นี้หมายถึงว่าเนื้อเรื่องนะเรามาแวะนี่อย่างนาน เรียบร้อย ขอดูดเลือดให้หมดครับเฮ้ยโอ้โห berserk ได้อีกรอบอ่ะ แตก แตก หมดยัง ถอยหมดก่อนถอยหมดก่อน ผมจะสแลชโดนตัวหลังหรือเปล่าก่อนเอ้ยโดนโอเคสี่เหรอ โอ้โห เกินเพราะหนุ่มเกินไป อืม อุ้ยยับตึก เกินไปแล้วพ่อหนุ่ม ไอตัวหลังนี่มีไอ้นี่ด้วยนะ ถ้าเอาจริงๆแล้ว เออมีกรงมีมีเกล็ดด้วยนะ มา มา ทุบตุ้ม โดนโดนทุกเม็ด เราเนี่ยโดนทุกเม็ด โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โหเอ้าตัวนู้นตายแล้วเหรอไม่ทันได้ดูดเลือดเลย ลบ โอ้ แม่งห้านาทีเต็มเต็ม โคตรเท่ เดินออกจากศาล ไป กลับที่เดิมของเรา ฮึบ อัตถุย ไม่ได้เลย ฮึบเอาเอา เฮ้ย ทำไมมันติดขะไปหมดเลย ไปเอ๊ะก็ปุ๋ยเกือบหลิว แต่ผมว่าด่านไหนเนี่ย ซึบไอ้ด่านปลาที่แม่งมืดๆเนี่ย ขี่ไอ้เจ็ตสกีเราเนี่ยผมว่า เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เจ็ตสกีนี่หว่าเราวิ่งบนน้ำนี่หว่า ผมน่าจะหาของไม่ครบใช่ดิแมปอย่างมืดแถมขี้เกียจหาด้วยหลักๆอุ๊ยโอ้โห ลบ เรียบร้อยหมดยังอ่ะโอ้โหเหลือสาม มาเก็บของนี้อุ๊ย ไปต่อได้ด้วยเหรอ โพไหนครับเนี่ย โพไหนครับเนี่ย ไปเรื่อย gaming ไปเรื่อย gaming
Looks like the D D O is starting to beef up security in the area.
แป๊บหนึ่งนะ โอ้
Must be Kagachi's work.
ใคร
Probably.
พวกวิ่งเลยเหรอ
But there shouldn't be any patrols stationed around the shrine itself.
เขาตีกันอยู่
He told me that he wanted to make sure not to get in your way.
ไม่ไปได้ไหม
The two shrines remain.
โอ้ โหจะนี่หน่อย
Let's move.
ใครใครใครโดดมาเมื่อกี้ใครโดดมา ใครโดดมา นอนแล้วจะเอาอะไรเมื่อกี้ยังฟันกันอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้โห hayabusa นี่เน้นไอ้นี่จริงเน้นเคาน์เตอร์จริง เรียบร้อย ชุบชุบ เรียบร้อยอืม พาไปก่อนพอดี skill stock up มีเยอะ อารมณ์เหมือนมาให้คนหายคิดถึงอะ มา เฮ้ยเฮ้ยตุ๊บตุ๊บไอ้ตัวนี้นี่เหรอ เลือดไม่เยอะเลือดไม่เยอะ นี่ไง ตีแป๊บเดียว ตีแป๊บเดียวก็ finish him มานี่ดิมานี่ดิไปไหนไปไหนแล้วนุ่ม อุ้ยโอ้โห รอสไตล์เลย นี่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  เอ่อฮะ ฮึบ มีตรงนู้นอัน แล้วไปทางไหนอะ โอ้โหจะยืนเช็คทางไม่ได้เลย เรายืนเช็คผิดที่ครับเรายืนเช็คในที่ไม่ควรเช็คเงี้ยเหรอ กับรถ อี แต้มถึงแล้วแต้มถึงแต้มถึงอยากได้ท่านี้ แล้วก็ call slash F และคลิกขวาเหรอ โอ้โห ต้องเป็นไอ้กราฟไม่ใช่ ใช้กด control กดอะจุก โอ้โห
โอ้โฮ
ไม่เลย กาแบบเท่ๆไอ้นี่ มันโดดลงมาแล้วเราก็ใช้ท่าไอ้นี่ไง เฮ้ยฮะงูฮะ ใช้ท่าวาร์ปอุ้ยโหลดนานจัง สูงเกิน แม่งกาใช้โอมิสแลชหลบหมดเลย ภาพที่ตั้งใจไว้ อุ้ยโอ้โห จะเอาตัวใหญ่ ซุบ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 สุดยอด ยอมแพ้ซะ ยอมบอกว่ายอมแพ้ซะไอเวน โอ้ย โอ้ยโอ้โห หลบ หลบได้บ้างไหม อึดเกิน ไปครับ เรื่องหลักไม่เท่าไหร่ มันชอบมีเลือด เออพีจีไม่มีอุตส่าห์จะโฆษณาหน่อย มันชอบมีเลือดมาทิ้งไว้ให้แถวนี้ ไป ทางนี้เหรอ ถ้าวิ่งอย่าง เก๊ๆกังๆ ฮึบซุบ ไป ไปโผล่ไหนครับเนี่ยโอ้ ก็คือฝนไม่ช่วยอาบเช็ดเลือดให้ผมเลย ฮึบซุบซุบซุบ อุ้ย ค่อยๆขึ้นด้วยนะ หรือว่าแก่แล้วขึ้นเร็วไม่เท่ากับไอ้นั่นแล้ว yakumo แล้ว ไม่น่ามีอะไรอัพอ๋อมีแต่ภารกิจ เออภารกิจไม่ได้รับเลย มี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  โอเค ใครเป็นอะไรอ่ะ ใครสู้ใครครับเนี่ย อุ้ยโอ้โหมีเวทีด้วย มีเวทีให้ด้วยครับ ต่อยซะ หลบโอ้โหหลบไปเลยหลบไปนอนกับพื้นร้องหลบ โอ้ยโอ้ยเยอะเหลือเกิน แรงหนึ่ง ขอสูดเลือดหน่อย ตัวใหญ่ไปไหนแล้ววะตายแล้วเหรอ เออ อุ๊ยเอ้ากดผิดไปกดเล่นปะโถเอ้ย ไปให้หมด เออ เอากดผิดช่างมัน วิสแลช เจอออกต้าสแลช หมดยัง ก็แค่นั้นแหละ เออ อย่างน้อยถ้าจบปิดเราเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ไม่ใช่อะไร ชอบวิ่งผิดทาง โผล่ไหนอะ โอเค อ่าอุ้ยโอ้โห ฮึบ ละอิสเตอร์ ตั้งแต่ผมรู้จักกับเครื่องประดับอันนี้ ยาก็แทบไม่ต้องใช้เลยยกเว้นเจอกับบอสนะบอสนี่ไม่ไหวจริง มีอะไรให้เล่นไหมอะ ไม่มีอะไรเลย หน่อย โอ้ ซุป อืมฟินิชชิม เรียบร้อย แรงแรงแรง หรือเพราะเครื่องประดับมันเลยแรงขนาดนี้ โอ้ตัวละแปดร้อยเลยเหรอเพิ่งเห็น skill แดงแปดร้อย อุ๊ยโอ้ย เรียบร้อย อุ๊ยเอ้ย เห็นพอดี ฮึบ แล้วมีแค่นี้ด้วยนะอ๋อมีสามหมื่น สามหมื่นเจ็ด อันนี้ละกัน สามหมื่นเจ็ดโซล่าวิน ซุปอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ค่อยได้ใช้หรอก สมมติว่าใช้ตีธรรมดา ฮึบ ฮึบ ธรรมดา ขอยากกว่านี้ อืม ไป นี่อันนี้คือโหลดอยู่หรือเปล่า โหลดแบบสับอุ้ย ตรงนี้มันลานบอสอีกตัวหนึ่งไม่ใช่หรอ อ้าวไม่ใช่แล้ว ไม่แน่อาจจะแบบ เคลียร์พวกนี้เสร็จแล้วเข้าไปเจอบอสเออ แม่งเหมือน เหมือน reuse บอสอะ อุ๊ยเอ้าทำไมเดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้เราฟันมันกันไม่ใช่เหรอ ทำไมเรากระเด็นอย่างนั้นนะ ดีนะ เชื่อ ลบลบลบโอ้โหโอ้โห สองสามสี่ ไป หนึ่งสองสามสี่แล้วไป สาม ไป โอ้ย ลบ เยอะเยอะจังโว้ย มันทำอะไรกันครับเนี่ย มันทำอะไรกันครับสองตัวปะได้สองตัวปะเออเคได้สองตัว มันเริ่มมืดว่ะ มันเริ่มมืดเหมือนบอสกำลังจะมา อ๋อ โอ้โห นี่มีเลือด เนี่ยไม่คาดหวังยังผิดหวัง อ๋ออ๋ออ๋อเขามารอแบบนี้โอเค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  ขอโทษครับ เฮียเปิดแบบโคตรซาเวจ อุ้ย ไม่ต้องตีวิ่งมาระเบิดอย่างนี้เลยเหรอ โคตรแสบ ยาไหมอ๋อไอ้นี่เลือด ฮึบ มานี่มา มานี่มา อุ้ย ลืมกดเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ไปดิ เฮ้ย โอ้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 อะไรกันเยอะแยะครับเนี่ยโอ้ โอ้ย ลบเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โดดไหมโอ้โห จ้าซะเหลือเกินหลอดนี้ออนใช่ไหมเนี่ยลบ อ๋อยเออ แม่งเลยตากล้อง ตากล้องไม่ให้ความร่วมมือ เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ อู้ นี่เหรอ ไม่ใช่ ออกมานี่ปุ๊บปุ๊บน่าจะลงทางนี้ เอา อ๋อ เปิดประตู พุ่ม โคตรสปาร์ต้าเชี่ยแม่งเน้นสะใจจัด เน้นสะใจจนเกินหน้าเกินตาเอางี้ดีกว่า แม่งถีบนะ ถีบอย่างนี้รุ่นน้องไอ้ yakumo จะอยู่ยังไง เด็กน้อยไปเลย ยังอีกเหรอ ยังไม่อาบเลือดอีกไอ้ตัวนู้นอาบเลือดแล้วนะ เรียบร้อย นี่ตัวละสามร้อยไอ้ตัวนั้นเก่งกว่าเหรอ ไอ้ตัวโล้นๆอ่ะ โอ้ยเอ้าหมัวแต่ปนถุย ฮึบฮึบ เตะล่มเป็นลูกบอลเลย อ๋อทุ อะไรไม่รู้ฟันเปิดไปก่อนแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนสองเม็ดเลย มา เออ ฮึบฮึบฮึบ โอเค โอ้ ถึงแล้วล่ะดูจาก สถานการณ์แล้ว เติมยาหนึ่งขวด แล้วไปกันเลย ยาแดงเรามีเท่าไหร่อ่ะเอาไม่ใช่ยาไอ้นั่น มาเร็ว Round two fight ไม่เปิดตัวนานด้วยเห็นไหม แบ็คลียูดอ่ะ วู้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  เออ แต่โดเราโดนมันแรงอยู่นะ แพรรี่ไม่ทันเลย อย่า อุ้ยเอ้าโอ้ยนี่หมด โอ้ย หมดหมด อืมไม่ได้ใช้เล่นไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช้เล่นก็ได้มา โอ้ย อืม ต้องหลบโดดหลบทีละอันบ้างนี่ไงโอ้ยโอ้ย เอ้าลืมหลบเหรอ เติมยาก่อนขอเติมยาก่อน เออ มาฟันสดฟันสดฟันเปื่อยโอ้ย แฮร์รี่ โอ้ย แฮร์รี่ มา โอ้โหแพรรี่ต่อเนื่องจัดไป ฮะ ฟินิชชิม อันนี้เหมือนกลับกันอะ เหมือน yakumo เรามาเก็บงานอะ คือแปดปีแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อะเหรอ โอ้เดินมาไม่ดูเลย อ๋อเราก็มาไล่ ไอ้ตัวที่ผนึกทีละตัวใหม่เลยอะเหรอ ในเรื่องแม่ง แล้วตอนสุดท้ายก็คือผนึกตัวเองอยู่ในห้องนั้น เออ รู้สึกเหมือนเหมือนเดิมครับอะไรที่อยู่ใกล้ผนึกก็จะไอ้นี่หมด อยู่กันไม่ได้ ก็เลย ทำลายสิ้นซากดีกว่า
Unharmed, I see. Good.
เฮ้ย ไม่บาดเจ็บใช่ไหมโอ้โหเลือดยัง
I'm fine.
ไม่เป็นไร สมก็เป็น ninja ปะล่ะ
Thanks.
เฮ้ยมัน เหมือนงอนอะไร
Why do you care?
สนใจ อะไรล่ะ
Everyone else wants me dead, and I don't blame them either.
ทุกคนต้องการให้ฉันตาย
So much suffering, and
อ๋อไม่อยากจะโทษอ่ะ
it's all my fault.
You were being used by Achilles.
มันทรมานเพราะว่าเป็นความผิดของฉัน
Nothing more.
อ๋อโดนอาคิริสหลอกใช้เห รอ
But I...
Come.
แต่ว่าฉัน ไป เถอะ
There's still work to be done.
มีงานต้องทำ คือเราก็ไอเนี่ยแหละรู้สึกแหละแต่พยายามไม่นี่ครับ ฮึบไว้ โอเค มาโอเคครับสำหรับ part นี้ขอจบไปตรงนี้ละกันเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับผมแล้วเจอกันใน part หน้าครับ
Sanctum.
สำหรับ part นี้สวัสดีครับ
Our last stop.
ฮะ
Is this where our demon is?
สุดท้ายแล้วเหรอ
Yeah, but he's not alone. This place is crawling with them.
เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เต็มพวกนั้นเต็มเลย ไอเทนงูติดไอพ่นนะนะ ฮ่าโอเคแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ